เลี้ยงลูกดีๆนะลูก รู้ไหมตาล หนมตาลคลอดลูกแล้วนะคะ ได้หลานมาสี่ตัว คลอดเมื่อคืนแม่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย สงสารหนมตาลด้วยนะคะ ตอนนี้อาหารก็หมดแล้ว สนับสนุนด้วย ตอนนี้ทั้งหมดที่บ้านมีสิบเอ็ดตัวแล้วค่ะ ขอความเมตตา เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ สงสารเห็นใจลูกแมวกำพร้าด้วย แมวจรคลอดลูกค่ะ สนับสนุนขอรับบริจาค นมแพะ อาหารเปียกแมว มีแมวเล็กแมวโตมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวค่ะที่บ้าน มีสองเดือนสามเดือน ตอนนี้กำลังซนเลยและเพิ่งคลอดลูกอีกหนึ่งคอก อีกสี่ตัว ตอนนี้ทำงานก็ยังไม่ได้รับเงินเดือน เพิ่งทำงานได้หนึ่งอาทิตย์ ขอความเมตตาด้วยนะคะ น้องห่วงลูกมากนะคะ น้องห่วงลูกมาก ใครเล่นข้างกล่องก็จะปีนดู กลัวคนมาขโมยลูก